อ๋อเขาไม่ได้ทำอะไรผมเขาบอกว่าทำไมจอด แป๊บเดียวจอดไม่ได้ผมก็บอกมันจอดในคิวมันเดี๋ยวรถเขาเข้าแต่ถ้าไปจอดข้างๆหรือจอดตรงไหนก็ไม่เป็นไรก็จอดกันไปใช่ไหมอย่ามาจอดในคิวแค่นั้นเอง
อารมณ์เป็นยังไงตอนนั้นอารมณ์เขา
เขาก็ไม่พอใจผม เขา
แล้วอย่างที่เขาบอกว่าที่มีอาวุธอยู่ในมือเนี่ยจริงไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีก็เขาท้าผมผมบอกผมไม่มีผมไม่มีอะไรผมก็นั่งอยู่บนรถปกติเหมือนในคลิปอ่ะ ผมก็ไม่ได้ออกอะไรมาแต่เขาเลยบอกว่าเขาอะไล่เขาอะไล่ผิดคนไปแล้ว แค่นั้นนะ
แต่เพียงแค่เราบอกว่ารถเราออกไม่ได้เท่านั้นเอง
เราก็ไม่อยากมีเรื่องเพราะเราบอกว่ามาวิ่งรถไงคือเราเก็บอารมณ์ได้เราก็เก็บไงคือในเมื่อเขาออกไปแล้วเราก็ไม่อยากไอ้นี่ไงคือให้เขากลับไป เหมือนตามในคลิปบอกให้เขากลับไป
ในส่วนตัวแล้วเรา ไม่ติดใจอะไรไหม
อ๋อไม่เขาไม่มายุ่งกับเราก็ไม่เราก็วิ่งปกติเงี้ยคือเราก็เอาเขามาเราก็ต้องเขามาทำเราก็ต้องทำเขาตอบอ่ะ เราก็ไม่ยอมยังไงแต่คือเราเขาไม่มีอะไรผมก็ไม่มีอะไร
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าภาครัฐเขาตีเป็นขาวแดงนี่เราจะทำยังไงต่อถ้าเกิด
ก็ไม่รู้เขาอะเพราะว่าผมเป็นเช่าเขาถ้าเขามาเราคือเราขอถูกต้องอ่ะใช่ไหมคือเรามันวิ่งมานานแล้วอ่ะอย่างตุ๊กๆก็เดือดร้อนเพราะเขาที่ทำกินอย่างแท็กซี่เขามาจอดแป๊บเขาก็ไปใช่ไหม